คุณผู้ชมครับ NBT ขอร่วมปลุกพลังผู้ให้ทั่วประเทศ เข้าร่วมแคมเปญให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ บริจาคโลหิตทุก 3 เดือนตลอดปี 2567 โดยคุณผู้ชมสามารถดูสถานที่รับบริจาคเลือดใกล้บ้านได้ทาง www.blooddonationthai.com มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการ Better Future ครับ ปีพุทธศักราช 2567 นับเป็นปีมหามงคลยิ่ง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในปีมหามงคลนี้ NBT ขอเชิญชวนประชาชน ร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยการทำความดีมีจิตอาสาอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ สำหรับช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น และวิเคราะห์การลงทุนกับรายการเกาะกระแสหุ้นกับ NBT ครับ คุณผู้ชมครับ NBT เชิญคุณผู้ชมมารับฟังข่าวสารสถานการณ์เด่น ครบทุกประเด็น เน้นทุกเหตุการณ์ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กับรายการบันทึกสถานการณ์ ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์ และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ครับ NBT พร้อมเป็นสื่อคุณภาพที่คงความน่าเชื่อถือเคียงข้างคนไทยตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ